รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิเยียเพียซาคแมค่ะ รายการนี้ต้องการให้ผู้รักการเรียนรู้ภาษาเขมร ได้มีทักษะในด้านการฟังและพูดภาษาเขมรค่ะ ตัวอย่างบทสนทนาในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินจะมีอะไรบ้าง เชิญชมกันเลยค่ะ แล้วได้จัดทำตัวอักษรขึ้นบนหน้าจอนี้ ตามคำอ่านในพจนานุกรมภาษาเขมร เพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถพูดตามได้ ลองฟังสำเนียงการพูดของชาวกัมพูชากันเลยค่ะ
ជំរាបសួរលោក តើលោកត្រូវការអី?
បាទខ្ញុំត្រូវការដូរលុយ។
តើលោកដូរលុយអី?
បាទខ្ញុំដូរលុយបាត។
តើលោកដូរប៉ុន្មាន?
បាទខ្ញុំដូរ2000បាត។
ជំរាបសួរលោក តើលោកត្រូវការអី?
បាទខ្ញុំត្រូវការដូរលុយ។
តើលោកដូរលុយអី?
បាទខ្ញុំដូរលុយបាត។
តើលោកដូរប៉ុន្មាន?
បាទខ្ញុំដូរ2000បាត។
តើលោកត្រូវការក្រដាសលុយបែបណា?
បាទតើមានប៉ុន្មានយ៉ាង?
ចាសមានក្រដាស100បាត500បាត និង1000បាត។
បាទខ្ញុំយកទាំង3។
ចាសចាំមួយភ្លែត។ តើលោកត្រូវការក្រដាសលុយបែបណា?
បាទតើមានប៉ុន្មានយ៉ាង?
ចាសមានក្រដាស100បាត500បាត និង1000បាត។
បាទខ្ញុំយកទាំង3។
ចាសចាំមួយភ្លែត។
ได้ฟังบทสนทนาต่อเนื่องกัน 2 ชุดเลยนะคะ ในช่วงต่อไปอาจารย์พลอยแสงลอย วิทยากรประจำรายการ ราชบัณฑิตที่เชี่ยวชาญด้านภาษาเขมร อาจารย์สอนภาษาเขมรประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง จะอธิบายถึงคำศัพท์และประโยคให้ฟังกันค่ะ
ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับก็คือ สมมุติว่าเราต้องการจะแลกเปลี่ยนเงินตราจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ถ้าหากเราจะเดินทางอะไรเนี่ยส่วนมากเราก็มีที่แรกก็คือที่ธนาคารที่ดีที่สุดเมื่อวันก่อนเนี่ยผมก็ได้พูดไปแล้วว่าการแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยมันจะมีทั้งที่เป็นตลาดมืดแล้วก็จะเป็นทางการนะครับ ทีนี้ใน ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับที่แบบลักษณะตั้งเป็นร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่หาตโตบนะครับเขาเรียกว่าร้านเล็กๆเขาเรียกโตบโตบโดประนะครับ โตบโดประหรือโตบโดประนะครับได้ประอันนี้บางทีก็เป็นแบงค์แบงค์ใบๆเนี่ยเขาเรียกว่าประแต่หาเวลาเรา ให้เขาคิดเงินอย่างเงี้ยจะบอกว่ากึดประส่วนมากจะไม่ใช้นะครับจะบอกว่ากึดลุยนะครับลุย มันสมมติว่าประเนี่ยก็คือแปลว่าเงินเหมือนกันไอ้ลุยนี่ก็แปลว่าเงินกึดลุยนะครับกึดลุยก็คือคิดเงินนะครับ ทีนี้การโดประเนี่ยก็คือการแลกเงินเนี่ยเรา ก็มีวิธีการอยู่นะครับคือเราต้องรู้ด้วยว่า ประของขแมรนี่เขาใช้อะไรเขาใช้คำว่าเรียลประเรียลนะครับประขแมรเนี่ยมีแบงค์อะไรบ้างนะครับประขแมรก็มีแบงค์เริ่มตั้งแต่แบงค์100 มุยโรยเรียลนะครับมีแบงค์100แล้วก็แบงค์500ปรัมโรยเรียลนะครับ แล้วก็แบงค์1,000มุยปวนเรียลนะครับ แบงค์1,000ต่อไปก็แบงค์5,000นะครับก็คือปรามปวนเรียลปรามปวนเรียลนะครับแบงค์1,000แล้วก็แบงค์ใบละ 10,000 หมื่นเรียลนะครับแล้วก็มุยเมินเรียลแล้วก็มีแบงค์อีกก็คืออีกแบงค์หนึ่งก็คือ แบงค์ปีเมินเรียลปีเมินเรียลก็คือ 20,000 เหรียญนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมีแบงค์50,000เหรียญก็คือปรามเมินเรียลแล้วก็แบงค์สุดท้ายก็คือแบงค์100,000นะครับมีแบงค์100,000ด้วยก็คือมุยแซนเรียลนะครับมุยแซนเรียลเพราะเงี้ย <coughs> มุยแซนเรียลนะครับให้ชัดๆนี่คือไม่ใช่เรียนนะครับไม่ใช่เรียนก็คือคำว่าเรียลเรียลรอเรือสระเอียรอสะกดด้วยลอลิงอ่านว่าเรียลนะครับเรียลแปลว่าลิ้นค่อนข้างจะรัวนิดหนึ่งนะครับ ก็คือให้เรารู้ว่าแบงค์ใบของใบเงินของเนี่ยแบงค์ของ ประเทศกัมพูชาเขาก็มีตั้งแต่100นะครับ100ก็คือมุยโรยนะครับมุยโรยแบงค์100มุยโรยแบงค์500ปรามโรยนะครับแบงค์1,000มุยปวนนะครับมุยปวนแล้วก็เติมด้วยเรียลนะครับมุยปวนเรียลก็อย่างเหมือนเรานะ100 บาทที่บอกว่า100อย่างเดียวมันอะไร100นะครับต้องเติม ชื่อสกุลเงินไปด้วยนะครับเติมชื่อสกุลเงินไปด้วยก็คือของขแมร์ก็คือเรียลนะครับของไทยเราก็คือบาทส่วนของทางยุโรปอะไรนะก็จะเป็นดอลลาร์ก็อย่างของอเมริกาเนี่ยขแมร์เรียกว่าดอลลาร์ประดอลลาร์ตรงๆเลยนะครับประดอลลาร์ก็คือเงินดอลลาร์นั่นเองเมื่อกี้ไปถึง 1000 រៀលก็คือ 1,000 เหรียญนะครับ 5000 រៀលก็คือ 5,000 เหรียญนี่เป็นแบงค์นะครับ 10000 រៀលก็คือ 10,000 เหรียญ 20000 រៀលก็คือ 20,000 เหรียญแล้วก็ 50000 រៀលก็คือ 50,000 เหรียญแล้วก็ 100,000 រៀលนะครับ 100,000 រៀលก็คือ 100,000 เหรียญนะครับอันนี้ก็คือ เป็นลักษณะของแบงค์ในประเทศกัมพูชาที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีสัก100,000มีแบงค์500หรือแบงค์ร้อยเยอะๆเนี่ยมันคงเยอะเพราะงั้นถ้าหากว่าเราเอาแบงค์แสนใบเดียวได้เราก็ถือใบเดียวได้เพราะงั้นเนี่ย เวลาเราไปแลก เงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ ที่สำคัญนะส่วนมากเราไปถึงแล้วก็เขาก็จะมีอัตราบอกนะครับมีอัตราบอกเคลื่อนไหวในแต่ละวันถ้าที่เป็นทางการสมมติว่าท่านไปพักที่โรงแรมเนี่ยที่เคาน์เตอร์หรือทางด้านหลังเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีรายการอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้เลยนะครับอัตราแลกเปลี่ยนว่าวันนี้เนี่ย เงินบาทเงินดอลลาร์ต่อเงินบาทเท่าไหร่ต่อเงินเรียลเท่าไหร่นะเขาจะระบอกให้เสร็จหรือเงินบาทปัจจุบันต่อเงินเรียลเท่าไหร่เนี่ยก็จะเขียนเอาไว้อยู่หรือเขียนไว้ที่เคาน์เตอร์หรือขึ้นที่จอข้างหลังเลยนะครับแต่หากว่าเราไปธนาคารยิ่งสะดวกสบายเพราะว่าธนาคารจะมีตัวเลขโชว์ให้เรารู้ในกรณีที่เราไปแลกเปลี่ยนที่เป็นตลาดมืดนะครับก็คือที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันสะดวกสบายเราควรจะแลกเงินของประเทศนั้นๆแล้วก็ใช้ในประเทศนั้นๆสะดวกที่สุดนะครับก็คือ ได้ตรงราคาตามที่ความเป็นจริงแต่หากเรา ไปซื้อของแล้วเรามาได้แลกเงินไปเนี่ยเราเอาเงินบาทไปจ่ายในราคาของเนี่ยเราจะเสียเปรียบนะครับเราจะเสียเปรียบเพราะว่าสมมติว่าไปแค่เสียมเรียบไปปราสาททำไมไปรับประทานอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปปราสาทจ้าหรืออะไรเนี่ยเขาจะบอกเราเป็นราคาเรียวหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีเงินเรียวเราก็ไปเอาเงินบาทจ่ายให้เขาเนี่ยเขาจะคิดอีกราคาหนึ่งราคาค่อนข้างจะแพงค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยเราก็ แลกเปลี่ยนไปเลยนะครับพอไปถึงเนี่ยเขาบางทีเดี๋ยวนี้ร้านเขาก็ไม่แบบลักษณะไม่เป็นทางการอ่ะนิยมโซมโดประ นิยมโซมโดประ เนี่ยแล้วก็บอกนิยมโซมโดประบอกว่าฉันขอแลกเงินนะครับฉันขอแลกเงินนะครับนิยมโซมโดประ โดประไอเขาจะบอกว่า โดประไอเขาบอกว่าแลกเงินอะไรโดประไอ นะครับโด หรือประโดเนี่ยก็ประโดเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกันถ้าว่าโดเนี่ยแปลว่าแลกเปลี่ยนได้นะใช้คำว่าโดประนะครับโดประหรือโดลุยอะไรได้นะครับภาษาพูดเราโดลุยได้ก็โดประแต่ในเขาเขียนเนี่ยกระไลโดประนะครับกระไลโดประ เมื่อว่าត្រូវការប្រាក់អីเขาจะถามว่าត្រូវការប្រាក់អីสมมติว่าต้องการ ต้องการเงินอะไรแล้วก็สมมติว่าเราខ្ញុំត្រូវការប្រាក់ខ្មែរលុយខ្មែរខ្ញុំត្រូវការលុយខ្មែរเนี่ยប្រាក់អីលុយអីนะครับจะถามได้ทั้งสองจะត្រូវការบางทีก็เขายังพูดทั้งត្រូវការលុយអីត្រូវការប្រាក់អីนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าខ្ញុំត្រូវការលុយខ្មែរដូរប៉ុន្មានสมมติว่าដូរប៉ុន្មានนะครับដូរប៉ុន្មានนะครับ แล้วว่าแลกเปลี่ยนเท่าไรแลกเท่าไรដូរប៉ុន្មានដូរប៉ុន្មានแล้วก็บอกแล้วบอก100 บาท100 บาทแล้วก็บอก100 บาท100 บาทก็ได้เท่าไรแล้วก็แลกไปนะครับคือลักษณะ100 บาทก็จะได้ประมาณ ไม่แน่ใจนะครับ1 บาทเนี่ยตกประมาณ100กว่าเรียลนะครับ1 บาทนี่100กว่าเรียลเพราะงั้นก็คงได้เยอะอัตราแลกเปลี่ยนต่างกันนะครับก็เป็นค่าเงินของเขานะครับเนี่ยเราก็เมียน กระดาษลุยใบคลากระดาษลุยใบคลาก็อย่างสมมติว่ายัวประเรียลก็ตามที่ผมได้บอกไปแล้วก็มีตั้งแต่100 เหรียญถึง 100,000 เหรียญนะครับ100 រៀលដល់ 100,000 រៀលทีนี้เราก็เลือกเอาหรือสมมติว่าเราខ្ញុំត្រូវការប្រាក់ដុល្លារสมมติเราเอาខ្ញុំមានប្រាក់บาท ខ្ញុំមានលុយบาทนะครับเรามีเงินบาทเนี่ยខ្ញុំមានលុយបាតចង់ដូរជាដុល្លារខ្ញុំមានលុយបាតចង់ដូរជាដុល្លារนะครับก็ว่าผมมีเงินบาทต้องการเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์นะครับ สมมติเราก็ถามว่าលោកដូរប៉ុន្មានนะครับលោកដូរប៉ុន្មានบางทีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะเราก็แค่บอกว่าខ្ញុំត្រូវការដូរលុយដុល្លារเสร็จแล้วเราก็ยื่นเงินของเราไปเลยนะครับยื่นเงินสมมติว่าเรามีเงินบาท1,000นี่ก็ยื่นไป 1,000 แล้วเดี๋ยวเขาก็จัดการมาให้ก็ว่า ថ្ងៃនេះนะครับថ្ងៃនេះวันนี้ តម្លៃប្រាក់យ៉ាងម៉េចតម្លៃប្រាក់ដូរគ្នាយ៉ាងម៉េចนะครับก็บอกวันนี้เนี่ยการแลกเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างอย่างម៉េចนะครับเรียกมาสมมุติว่าថ្ងៃនេះ1ដុល្លារ30 บาท ថ្ងៃនេះ1ដុល្លារ30 บาทวันนี้1ดอลลาร์เนี่ย1ดอลลาร์เนี่ยต้องใช้เงินไทย30 บาทหรือเรามีเงินดอลลาร์อยู่แล้วเนี่ยเรามี1ดอลลาร์เราจะ1ดอลลาร์เนี่ยเราจะแลกเงินไทยได้30 บาทสมมุตินะครับอันนี้สมมุติอย่างนี้ นะครับก็ว่าថ្ងៃនេះ1ដុល្លារបាន30 บาท หรือថ្ងៃនេះ1ដុល្លារបាន4000រៀលอย่างเงี้ย4000រៀលเนี่ยอันนี้ ก็เป็นเงินเรียลไปเขาสุดแล้วแต่นะครับเราจะเอาเงินอะไรก็บอกเขาตามนั้น แล้วก็จำนวนแบงค์ที่เราจะเอานะครับก็อย่างเงินไทยเรารู้อยู่แล้วแหละนะครับมีตั้งแต่1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาท50 100ไปเรื่อยๆนะครับสูงสุดเรามีถึง 1,000 บาทนะครับส่วนของขแมร์เขาก็มีถึง 100,000 เรียลก็คือ ค่าเงินต่างกันเพราะฉะนั้นน่ะ แบงค์แต่ละใบนี่ก็จะมีค่าค่อนข้างสูงนะครับเพื่อ ได้สะดวกในการพกพาให้มันน้อยลงนะครับนี่เราก็ขอ แลกเปลี่ยนพอแลกเปลี่ยนเสร็จแล้วในส่วนมากก็ ไม่ค่อยมีทหารมารยาทที่ดีก็ออกุลก็ได้ไม่ต้องออกุลก็ได้นะครับเพราะว่านี่มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันธรรมดาไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรนะครับไม่ได้อะไรแต่ว่าคนที่เขาได้ก็คือคนที่เขา เราไปแลกกับเขาเขาก็ต้องได้เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับก็คือวิธีการ แลกเปลี่ยนเงินเนี่ยเราไปแลกก็อีกราคาหนึ่งเวลาเราไปขายก็อีกราคาหนึ่งใช่ไหมสมมติว่าเราไปแลกเขาว่าทางไงนี้ ติงโจประมาณมาทางไงนี้ ติงโจประไทยประมาณนะครับว่าวันนี้เนี่ยติงโจแปลว่าซื้อข้าวเนี่ยติงโจลวเจงหรือก็โดโจนะครับโดโจแลกข้าวนะครับแล้วก็โดเจงแลกออกประมาณนะครับก็คือราคาไม่เหมือนกันนะครับเวลาเราไปเอาเงินไปแลกเขาเนี่ยเขาก็จะให้เราเป็นไงครับน้อยนะครับสมมุติว่า โดโจหมายว่าโดเจงนะครับโดเจงหมายถึงว่าเขาเอาให้เราโดเจง30 บาทนะครับ30 บาทขนมมวยดอลลาร์30 บาทอันนี้โดเจงหมายถึงว่าโดเจงหรือ ลวเจงนะครับโดเจงหรือลวเจงลวแปลว่าขายเจงแปลว่าออกโดแปลว่าแลกเปลี่ยน โจแปลว่าเข้านะครับ ติงโจนะครับโดโจอันนี้หมายถึงว่าเขารับซื้อรับแลกอันนี้สมมติว่า1 ดอลลาร์ 30ก็บอกว่า30 บาท1 ดอลลาร์ 30แต่หากว่าโดเจงโดโจหมายความว่าหรือติงโจหมายถึงว่าเราเอาไปขายคืนกันแล้วเราใช้ไม่หมดนะครับเราใช้ไม่หมดเพื่อต้องการจะเอาเงินบาทกลับคืนเนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นมาไอตอนแรกที่เราไปแลกเนี่ยก็คือ1 ดอลลาร์เนี่ยมัน30 บาทนะครับ30 บาทพอเราไปขอแลกคืนเพื่อจะเอาเงินบาทกลับมาเนี่ยปรากฏว่า1 ดอลลาร์ทลาย31 บาท1 ดอลลาร์ ติงโจ31 บาทโดโจหรือติงโจนะครับ31 บาทอันนี้เราก็ขาดทุนไปเท่าไหร่ครับ1 บาทเพราะฉะนั้นอัตราการแลกเปลี่ยนก็เช่นเดียวกันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าเราควรจะเตรียมไปให้พร้อมนะครับเตรียมไปให้พร้อมเลยก็คือว่าเราต้องใช้เงินของประเทศนั้นๆเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ค่อยเสียเปรียบนะครับถ้ากรณีที่ตามห้างสรรพสินค้าหรือตามห้างขายของที่ระลึก ที่ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในกรุงพนมเปญก็ดีในเสียมเรียบก็ดีเนี่ยสมมติว่าเราเข้าไปเนี่ยเขาจะเขียนเป็นราคาดอลลาร์ไว้อันนี้ก็ต้องจ่ายไปตามนั้นนะครับ เราจะ อย่าไปเอาเงินไทยไปจ่ายนะครับแต่เอาเงินไทยไปจ่ายก็เสียเปรียบก็ต้องไปบวกลบคูณหารกันอีกคือถ้าหากเรามีเงินดอลลาร์แล้วก็จ่ายเป็นเงินดอลลาร์ไปเลยหรือถ้าหากว่าเขามี บางที่บางแห่งเนี่ยนะครับเขาจะเขียนทั้ง เงินดอลลาร์ไว้ด้วยแล้วเงินไทยไว้ด้วยโดยเฉพาะแถวชายแดนบ่อนคาสิโนนี่จะเขียนไป2แบบเลยก็คือเงินไทยราคาหนึ่งแล้วก็เงินดอลลาร์อีกราคาหนึ่งก็คือใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เราสามารถที่จะจ่ายด้วยเงินดอลลาร์ก็ได้ด้วยเงินบาทก็ได้นะครับทีนี้ในเรื่องของแลกเปลี่ยนก็คงจะมีแค่นี้เนี่ยมีคำว่า โดลุยสมโดประนะครับสมโดประก็สมโดประนี่ก็คือขอแลกเงินนะครับ ส่วนพอแลกเงินมาได้เตรากาประไอ้ลุยไอ้นะครับลุยหรือประนี่ก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ส่วนมากเวลาคิดราคาเนี่ยกึดลุยครับกึดลุยก็คือให้คิดเงินนะครับมันไม่กึดประนี่กึดประนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับบอกกึดลุยกึดลุยเต้าคิดเงินไปแล้วก็ บอกไปตามจำนวนที่เรา ได้ใช้ไปนะครับอันนี้แบบลักษณะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราที่ใช้กันอยู่นะครับอันนี้ก็คืออยากจะเน้นนิดหนึ่งว่า ทุกที่นะครับก็คือเมื่อเราต้องการจะไปเที่ยวประเทศนั้นๆเนี่ยเราควรจะใช้เงินของประเทศนั้นๆนะก็คือจะได้ไม่เสียเปรียบขอเพิ่มเติมในเรื่องสถานที่แลกเงินนะครับแลกเงินแล้วก็แลกเปลี่ยนเงินเนี่ยใน ประเทศกัมพูชาหรือประเทศกัมพูเชียเนี่ยเมียนกระแลงประโดลุยเจริญนะครับเมียนกระแลงประโดลุยเจริญ โดยเฉพาะก็คือที่เป็นทางการก็คือเทเนเกียหรือบอง เทเนเกียก็แปลว่าธนาคารไอบองนี่ก็คือ น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับก็คือธนาคารแบงค์ที่บ้านเราเรียกว่าแบงค์เนี่ยขแมร์เขาเรียกว่าบองนะครับอันนี้ก็มี2อย่างอันนี้ที่เป็นทางการทีนี้ธนาคารเนี่ย ในประเทศกัมพูชาเนี่ยที่สังเกตเห็นดูอย่างตู้ ATM ก็มีเหมือนบ้านเรานะครับแต่ว่าที่เป็น สำนักงานเล็กๆย่อยๆที่ไปอยู่ในตลาดหรือไปอยู่ใน ห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็จะเป็นธนาคารใหญ่ไปเลยถ้าหากไปอยู่ในตลาดเป็นซุ้มของที่เป็น ทางการจริงๆเนี่ยเป็นของบองจริงๆเลยคือเป็นของเทเนเกียจริงๆเนี่ยสังเกตไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นของเอกชนเป็นซุ้มเป็นโตบนี่แหละโตบประโดลุยนี่แหละประโดประเนี่ยเยอะที่สุดนะครับมีทุกซอกทุกมุมเลยตลาดเล็กๆแม้กระทั่งตลาดนัดนี่ก็มีด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าแบบลักษณะเป็นตู้เคลื่อนที่นะครับเป็นใส่บนรถเข็นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตู้กระจก แล้วก็ เงินที่แลกเปลี่ยนเนี่ยสมมุติว่าตามแนวชายแดนนะครับไม่ใช่อยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็จะมี สามสกุลด้วยกันนะครับสามสกุลเงินส่วนมากก็คือ เงินหลักๆแล้วก็คือเงินเรียลประเรียนหรือลุยเรียลนะครับลุยเรียลอย่างที่สองก็คือเงินดอลลาร์นะครับดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ดอลลาร์อย่างอื่นนะครับอย่างที่3เงินที่3ก็คือเงินไทยเรานะครับนี่เราตลาดเล็กๆหรือแนวเลาะๆชายแดนเนี่ยจะมีสกุลเงินพวกนี้อยู่ก็คือ3สกุลเงินก็คือเงินเรียลกับเงินบาทแล้วก็เงินดอลลาร์ส่วนในตัวเมืองใหญ่ๆเช่น ในซิมเรียบหรือในพนมเปญเนี่ยสถานที่แลกเปลี่ยนเงินเนี่ยก็จะมีเงินเกือบทุกสกุลนะครับแต่ส่วนมากก็จะนิยมในเรื่องของดอลลาร์เป็นหลักนะครับเงินชนชาติอื่นเนี่ยถึงจะเป็นเงินลาวเงินเวียดนามเงินจีนเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในที่สุดก็จะไปแลกเงินเรียลกับเงินดอลลาร์เพื่อสะดวกในการใช้จ่ายครับ
บทเรียนในวันนี้อาจารย์พลอยทำให้เรารู้คำศัพท์เกี่ยวกับการนับจำนวนและตัวเลขในภาษาเขมร และการแลกเปลี่ยนเงินในประเทศกัมพูชาว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้ว ต่อไปเป็นบทสนทนาเรื่องการแลกเปลี่ยนเงิน เชิญชมเลยค่ะ
ជំរាបសួរលោកតើលោកត្រូវការអី
បាទខ្ញុំត្រូវការដូរលុយ
តើលោកដូរលុយអី
បាទខ្ញុំដូរលុយបាត
តើលោកដូរប៉ុន្មាន
បាទខ្ញុំដូរ2000បាត
ជំរាបសួរលោកតើលោកត្រូវការអី
បាទខ្ញុំត្រូវការដូរលុយ
តើលោកដូរលុយអី
បាទខ្ញុំដូរលុយបាត
តើលោកដូរប៉ុន្មាន
បាទខ្ញុំដូរ2000បាត
តើលោកត្រូវការក្រដាសលុយបែបណា
បាទតើមានប៉ុន្មានយ៉ាង
ចាសមានក្រដាស100បាត500បាតនិង1000បាត
បាទខ្ញុំយកទាំង3
ចាសចាំមួយភ្លែតតើលោកត្រូវការក្រដាសលុយបែបណា
បាទតើមានប៉ុន្មានយ៉ាង
ចាសមានក្រដាស100បាត500បាតនិង1000បាត
បាទខ្ញុំយកទាំង3
ចាសចាំមួយភ្លែត
ได้ฟังบทสนทนาต่อเนื่องกัน2ชุดเลยนะคะ ต่อไปลองทบทวนแต่ละช่วงแต่ละตอน ฟังและพูดตามเลยนะคะ
ជំរាបសួរលោកតើលោកត្រូវការអី
បាទខ្ញុំត្រូវការដូរលុយ
តើលោកដូរលុយអី
បាទខ្ញុំដូរលុយបាត
តើលោកដូរប៉ុន្មាន
បាទខ្ញុំដូរ2000បាត។
ជំរាបសួរលោកតើលោកត្រូវការអីជំរាបសួរលោកតើលោកត្រូវការអីជំរាបសួរលោកតើលោកត្រូវការអី។
สวัสดี คุณ คุณต้องการอะไร สวัสดี คุณ คุณต้องการอะไร
បាទខ្ញុំត្រូវការដូរលុយបាទខ្ញុំត្រូវការដូរលុយបាទខ្ញុំត្រូវការដូរលុយ
ครับ ผมต้องการแลกเงิน ครับ ผมต้องการแลกเงิน
តើលោកដូរលុយអីតើលោកដូរលុយអីតើលោកដូរលុយអី
คุณแลกเอาเงินอะไร คุณแลกเอาเงินอะไร
បាទខ្ញុំដូរលុយបាតបាទខ្ញុំដូរលុយបាតបាទខ្ញុំដូរលុយបាត
ครับ ผมต้องการเงินบาท ครับ ผมต้องการเงินบาท
តើលោកដូរប៉ុន្មានតើលោកដូរប៉ុន្មានតើលោកដូរប៉ុន្មាន
คุณแลกเท่าไร คุณแลกเท่าไร
បាទខ្ញុំដូរ2000បាតបាទខ្ញុំដូរ2000បាតបាទខ្ញុំដូរ2000បាត
ครับ ผมขอแลก 2,000 บาท ครับ ผมขอแลก 2,000 บาท
តើលោកត្រូវការក្រដាសលុយបែបណា
បាទតើមានប៉ុន្មានយ៉ាង
ចាសមានក្រដាស100បាត500បាតនិង1000បាត
បាទខ្ញុំយកទាំង3
ចាសចាំមួយភ្លែតតើលោកត្រូវការក្រដាសលុយបែបណាតើលោកត្រូវការក្រដាសលុយបែបណាតើលោកត្រូវការក្រដាសលុយបែបណា
คุณต้องการแบงค์แบบไหน คุณต้องการแบงค์แบบไหน
បាទតើមានប៉ុន្មានយ៉ាងបាទតើមានប៉ុន្មានយ៉ាងបាទតើមានប៉ុន្មានយ៉ាង
ครับ มีแบงค์ใบเท่าไรบ้าง ครับ มีแบงค์ใบเท่าไรบ้าง
ចាសមានក្រដាស100បាត500បាតនិង1000បាតចាសមានក្រដាស100បាត500បាតនិង1000បាតចាសមានក្រដាស100បាត500បាតនិង1000បាត
ค่ะ มีแบงค์100 500 และ 1,000 บาท ค่ะ มีแบงค์100 500 และ 1,000 บาท
បាទខ្ញុំយកទាំង3បាទខ្ញុំយកទាំង3បាទខ្ញុំយកទាំង3
ครับ ผมเอาทั้งสามแบงค์ ครับ ผมเอาทั้งสามแบงค์
ចាស់ចាំមួយភ្លែតចាស់ចាំមួយភ្លែតចាស់ចាំមួយភ្លែត។
ค่ะ รอประเดี๋ยว ค่ะ รอประเดี๋ยว
ภาษาเขมรไม่ยากเลยค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ และถ้าต้องการติชมรายการ สามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ กลับมาพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ ออกุล ขอบคุณ จุมเรียบเรียจ้า